ลำดับตอนนี้ไปก็มาปรารบกันเรืงเรื่องกสินต่อไปเพราะว่าการเจริญสมาบัตแปดต้องมีกระสินเป็นพื้นฐานแต่ว่าไม่จําเป็นที่จะต้องใช้กระสินหลายๆอย่างใช้กระสินอย่างเดียวพอตามที่กล่าวมาแล้วแล้วกรสินกองใดก็ตามมีสภาพเหมือนกันหมด มันแตกต่างกันอยู่ที่ลักษณะของกสินเท่านั้นแต่ถ้าว่าอาการของกสินทั้งหมดมีสภาพเหมือนกันท่านอย่าเลือกฝึกได้ตามอัธิยาสัยมาถึงตอนนี้ปรากฏว่าลงทางผงแล้วคำว่า,าลงทางผงก็หมายความว่าเขาก่อนเหมือนกับเราเดินทางมาจากในทุง่ง เป็นพื้นที่นาที่เต็ไมไปพื้นขุ่ขระระยะที่สองมามันก็เดินทางลูกลังตอนนี้เริ่มเข้าถนนลาดยางตอนนี้เข้าถนนลาดยางนี่ก็ต้องมีความระมัดระวังเพราะมันมีความสําคัญอยู่สี่ระดับเมื่อภาพกสินมีภาพเป็นปลายพลิกแพรว่ราวมองมาเป็นระยะ จับแสงใจไม่ใช่จับแสงตาแล้วก็ต้องขอเตือนอีกนิดหนึ่งว่าการเจริญกับสินในการทรงภาพกับสินขอท่านท่านหลายจงทำให้ได้ทั้งหลับตาและลืมตาให้มีความคล่องเสมอกันอย่าเอว่าหลับตาแล้วก็ํำนาญลืมตายใช้ไม่ได้ ว่าลืมตายชำนาญหลับตายใช้ไม่ได้คันนี้ไม่ถูกเมื่อความคล่องในกระสินจริงๆให้คล่องทั้งสองอย่างถึงแม้กรรมฐานทุกอย่างก็เหมือนกันหลับตายก็ได้ลืมตายก็ได้นึกขึ้นมาเมื่อไรปรากฏภาพทันทีแต่ใช้ผลงานในทันทีนี่เป็นระยะตนต่อไปน,นี้ก็มาคุยกันถึงว่ากระสินนี่อย่าพึง จะเลนเข้ามาสู่ระดับข้าระดับถึงปฐมฌานกสินนี่เข้าถึงปฐมฌานนี่มีความแจ่มใสมากมีอารมณ์ทรงตัวเรื่องภาพกสินก็ภาพกสินเรื่องอารมณ์ก็อารมณ์คำฌานาาสมาบัตินี่เป็นเรื่องข็ออารมณ์ทรงตัวเมื่อภาพกสินแจ่มใสจงจำภาพกสินให้ดี ว่าภาพกระสินที่สร้างอารมณ์จิตดีระดับไหนภาพกระสินมันเป็นยังไงนีม่มีความจําเป็นสําหรับเมื่อภาพกระสินเป็นแบบกายพลิกมีอารมณ์เข้าถึงปฐมฌานตอนนี้อารมณ์จิตของท่านจะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งคือจิตมันเริ่มแยกจากประสาท ขาบอกไว้ตวแต่ตอนต้นเลยว่าจิตเมื่อก้าวเข้าไปถึงปฐมฌานแล้วจิตมันเริ่มแยกจากประสาทออกไปหมายความว่าเดิมทีเดียวที่เรามีความทรงจิตอยู่ตามปกติจิตนีไม่เกาะประสาทประสาทจะมีความสัมผัสอะไรอยู่ก็าตามจิตมัน,นยังเข้าไปรับรู้อยู่ตลอดเวลาเช่นที่เวลาเราต้องการความสงบสงดัด แต่ว่าเจ้าจิตตัวนี้มันได้ยินเสียงภายนอกมันยาวจิตเข้าไปกาอเกิดความรำคาญในเสียงนี่สนแสดงว่าจิตไม่กอบประสาทเต็มร้อยเปอร์เซนตอนนี้มาถึงเวลาที่จิตเข้าถึงรมรรคชานจิตก็เริ่มแยกจากประสาทมันแยกกันออกมาไม่มากนะัก อย่าลืมว่าระยะก่อนเราฟังเสียงรำคาญเสียงแล้วก็มีอารมณ์ฟุ้งมีอารมณ์ไม่ทรงตัวมันฟุ้งอยู่ตลอดเวลาบางทีท,งท,งทั้งๆที่ฟุ้งีนเราก็ไม่รู้ว่าฟุ้งเพราะว่ามันคิดเพลินไปจนนานจึงก็ต้งเป็นปกติเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาไปมาตอนนี้อารมณ์ฟุ้งเริ่มลดตัวลง มันฟุ้งเหมือนกันแต่ฟุ้งภายนอกขณะที่เราไม่ควบคุมมันเวลาที่เราควบคุมมันมันจะไม่มีอาการฟุง้งนี่สนแสดงว่าจิตเริ่มมีอยมนาขึ้นไม่วันไหวตามระบบของประสาทท่านพูดอย่างภาษาไทยว่าจิตเริ่มแยกออกจากประสาทหรือว,ว่าจิตเริ่มแยกออกจากกายเล็กน้อย ไม่มากนักแต่เพียงแยกออกเพียงว่าไม่ยอมรับเรื่องการพุ่งส้่งของอารมณ์และก็ไม่ยอมรับเสียงที่จะสอดแทรกเข้ามาทั้งโสตประสาทตอนนี้ภาพกระสินจะมีความงามมากสวยสดงดงามแลวพาวถ้าเราจะบังคับให้ภาพกระสินเต็มพื้นอากาศทั้งหมดกระสินก็จะเป็นตามนั้นจะบังคับให้เล็ก มันก็เล็กตามนั้นอยู่สูงอยู่ตำ่ำอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังเป็นไปได้คล่องทัาหลับตาลราลืมตาได้ก็เริ่มหูไม่ลำคาญในเสียงขณะที่เราเล่นภาพกระสิงเขาเราอยู่นั้นหูไม่ลำคาญในเสียงเลยเสียงเอไอะโวยวายจอกแจกจอแจที่ไหนก็ช่างไม่สนใจ เราเดินไปในระหว่างที่ชนุมชนมีเสียงดังจากคนมีเสียงดังจากวิทยุมีเสียงดังจากขยายเสียงเสียงกลบไปหมดฟังอะไรไม่เข้าใจไม่มีอะไรเป็นสาระประโยชน์แต่เราเองก็สามารถจะบังคับภาพกระสินให้ทรงตัวได้ตามอธิยาศัยมีความว่องไวคล่องแคล่วได้ตามเดิมเหมือนกับอยู่ในที่สงัด ในการบังคับภาพกระสิน,นอยู่ในกลุ่มคนเราจะต้องไม่หลับตาเพราะเดินอยู่นั่งอยู่นอนอยู่หน้นาลักษณะไหนก็ตามเราไม่หลับตาแต่บังคับให้ภาพกระสินปรากฏขึ้นมาได้ตามใจชอบเหมือนกับว่าเรามีเด็กเล็กๆที่ว่านอนสอนง่ายอนนี้จงจำไว้จำให้ดีแล้วก็ทำให้ได้ ที่พูดมันนี่พูดหมายความว่าเป็นพวกอาทิกรมิก่าบุคคลซึ่งเป็นบุคคลที่ไม่เคยได้ฌานสมาบัติอย่างนี้มาในชาติก่อนแต่สําหรับท่านที่เคยได้ฌานสมาบัติประเภทนี้มาในชาติมันมาในชาติก่อนก็จับเข้าเพียงไม่กี่นาทีก็สามารถจะส่งได้แล้วแต่ที่แนะนํานี่มันแนะนําหมายที่ว่าคนเริ่มต้น นึกว,ว่าคนที่เริ่มต้นี่ก็เหมือนกันถ้ามีจิตเข้มข้นจริงๆไม่มีความอะไรในชีวิตคิดว่าชีวิตร่างกายไม่มีความหมายความดีที่เราต้องการนี่มีความสําคัญกว่าก็ใช้เวลาไม่มากเหมือนกันที่ท่านทําทากันจริงๆไม่เห็นคมีใครบอกว่าถึงเดือนระดับนี้ท่านทํากันได้ไม่ถึงเดือนที่ท่านทํากันจริงๆ และสถานที่ที่ท่านจะได้ก็ไม่ใช่ป่าชัดไม่ใช่ป่าสงัดผู้ที่อยู่ในป่าชัดผู้ที่อยู่ในป่าสงัดนั่นก็มีความจําเป็นหมนกันสําหรับคนที่ปฏิบัติในเบื้องตน้นแต่นักปฏิบัติที่ได้จริงๆแล้วอยู่ในป่าชัดอยู่ในป่าสงัดดีแล้วเขาต้องกลับมาสู้กับคนต้องกลับมาสู้กับเสียงกลับมาสู้กับกิจการงานที่เราทําเป็นประจํา ถ้าว่าเรามีความเหน็ดเหนื่อยกับการงานที่มีการทำประจำหรือ <c oughs> ว,ว่ามีความวุ่นวายอยู่ในเรื่องการงานเราทำไม่ได้นี่แสดงว่าจิตของเรายังไม่ทรงตัวอย่างนี้เขายังไม่ถือว่าเป็นผู้ทรงกระสินต้องจำให้ดีนี่ตอนนี้จิตเราเมื่อเข้าปฐมวิชัยเข้ามาถึงเสียงอะไรจะมาก็ตาม เรื่องเสียงไม่มีความสําคัญเป็นเรื่องเล็กการเวลาก็ไม่มีความสําคัญสามารถจะทาเมื่อไรก็ได้บทอุจาระจะตายไอ้บทอุจาระนี่มันหนักแล้วสามารถจะจับภาพกระสินในทันทีเจ็บปวดเมื่อจะตายวิ่งหนีสัตว์รล่เหนื่อยแต่สามารถจะส่งภาพกระสินในทันที นี่ความคล่องตัวอย่างนี้เขาฝึกกันเพื่อพัญญาสมาบัติแต่ถ้ว่าพัญญาสมาบัติต้องคล่องในกรสินทั้งสิบนี่เราเอาหนม่งเท่านั้นเพราะัญญาสมาบัติก็ฝึกยากกว่านี้มากเราวิ่งวิ่งอยู่นี่สามารถจับกรสินได้ทันทีทรงชานในตามระดับเป็นนั้นว่าตอนนี้เป็นปฐมฌมชนไม่รําคาญในเสียง สำหรับองค์แห่งปฐมฌชานนี้่า้กล่าวว่ามีองค์ห้าประการคือมีอารมณ์เนี่ยห้าประการด้วยกันได้กันหนึ่งวิตกสองวิจารสามปีติสี่สุขห้าเอกะกะตาวิตกหมายถึงการนึกตัวอารมณ์นึกที่จับภาพกสินอารมณ์ที่ทรงกัสิน วิจาร์ใคร่คนอยู่ว่ากระสินที่เราทรงได้อยู่เวลานี้มันแจ่มใสาตามเดิมไหมเราสามารถเอาจิตเข้ามาควบคุมอารมณ์ได้ตามอัิยาศาัยตามที่ต้องการเมื่ออย่างสมัยก่อนๆหรือเปล่านี่เป็นวิจารปีติมีความเอิบอิ่มใจมีจิตใจชุ่มชื่นไม่อิ่มไม่เบื่อในการที่จะส่งกระสิน สุบีอารมณ์สุขเยือกเย็นสุคนี้พัฒน,นาไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าไม่ทราบว่าจะพัณน,นาแบบไหนให้มันครบถ้วนตามที่อาการทรงอยู่เรมันสุขจริงๆสุขบอกไม่ถูกสุขมีความเยือกเย็นทันสาเรียกว่าในชีวิตนี้ทั้งชีวิตเราไม่เคยปรากฏกันเลยเอกคตามีอารมณ์ทรงตัวเป็นหนึ่ง อารมณ์ไม่สอดสายสปอยู่ในอารมณ์อื่นนอกจากอารมณ์ที่คุมกระสินเท่านั้น,นมีปัมฌชานมีองค์ห้าอย่างเมื่อเราฝึกไปฝึกไปจิตใจมันก็ดีขึ้นตามลำดับนี่เข้าทุติยชาญชาญที่สองสำหรับชาญที่สองนี่ตัดวีตกวิจาั์คือตัวนึกเตลค่อโครวนเสียจะพับจิต พระสินเปิดภาพทันทีมีความแจ่มใสย,ยิ่งขึ้นสวยสดงดงามแพรวพรา,พรามากขึ้นอารมณ์นึกอารมณ์ไข้คนมันมีมีความจิตอิ่มทรงตัวทันทีอย่างนี้เป็นอาการค้นชานที่สองกำลับชานที่สองนี่มีความทรงตัวดีมาก เกสินมีความผ่องใสดีเป็นกรณีพิเศษแล้วก็ภาพเกสินแปลว่าจิตใจชุ่มชื่นเออบิมความมุ่นวายไม่มีเลยเนี่ยความมุ่นวายเรื่องกเสียงเสียงแสงสีใดนๆนนก็ตามไม่มีจิตมีรมความเป็นความสุขมีรมเป็นความสุขแล้วก็มีการทรงตัวไม่ได้อารมณ์นึก อารมณ์คิดไม่มีในตอนนั้นมีการทรงโตเฉยๆมีความอิ่มเอิบภาพกรสินดีขึ้นกำลังใจสบายกว่านี่เป็นอาการของฌานที่สองมาถึงสภาวะของฌานที่สามเมื่อจิตทำดีเรื่อยๆไปอย่าไปเร่งรัดทรงได้ระดับไหนรักษาใจสบายๆอย่าให้มีตัวอยากเกิดขึ้น จงอย่าลืมคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตีกกล่าวว่าส่วนสุดสองอย่างท่านทั้งหลายจงอย่าเข้าไปแต่ต้องนั่นก็คือหนึ่งอัตตะกิรมัฐานิโยกการทรมานตนให้ลำบากเปล่าใช้อารมณ์เครียดเกินไปเรยกว่าเร่งร้ายเกินไป ทำเวลาเดียวไม่พอเอาสองเวลาสามเวลานี่ไม่ว่าแต่ถ้าว่าเวลาหนึ่งหนึ่งอย่าให้มันมากมาักต้องมีการพักผ่อนพักผ่อนแล้วก็ททำได้ทุกอริยาบทแกนนั่งอยู่ก็สามารถทรงได้ตามนั้นจะยืนอยู่ก็สามารถทรงได้สม่ำเสมอกันแะเดินหรือจะนอนทำได้เท่ากันหมด อิิยาบทเ้้งสีนี้ให้ทรงสมาธิทรงภาพกสินได้เหมือนกันให้หมดหลับตาอยู่ลืมตาอยู่ทําได้เหมือนกันหมดน่ก็ไม่ว่าอยู่ในที่ใดทั้งหมดทําได้เหมือนกันในการอย่างนี้มีความสําคัญเมื่อจิตมีความสุขขันษามีการทรงตัวดีขึ้นจิตก,ก็ก้าวเข้าไปสู่ฌานที่สามเอง ตอนนี้บอกแล้วนี่บอกว่าลงทางลักยางแล้วเพราะอะไรเพราะว่าจิตเพิ่งเข้ามาถึงปฐมชฌาแล้วก็สบายในเมื่อจิตยังว่าวุ่นอยู่ในขณะเคร่ขันขันิกาสมาธิอุปจารสมาธิตอนนี้ลนะสียเวลามากเพราะว่าต้องต่อสู้กับอารมณ์เดิมเหมือนกับพื้นที่มันเป็นป่ายอยู่เราจะทำไร่ทำนา ไปตัดต้นไม้ลงทีละต้นหรลอทอนต้นไม้จะต้นใหญ่เป็นท่อนเล็กๆจะลากเอาไปทิ้งในที่อื่นลองคิดดูว่ามันมีความลำบากยากแค้นเพียงใดตัดตัดต้นลากต้นลากกิ้งไปทิ้งแล้วก็ต้องมาขุดต่อต่อจะทิ้งไปแล้วมาขุดขึ้นมาได้แล้วก็ต้องลากต่อไปทิ้งกว่าจะได้พื้นนาแต่ละไร่ต้องใช้กำลังแรงงานเท่าไหร่ มันเหน็ดเหนื่อยมีความลำบากยากแค้นเพียงใดข้อนี้มีอุปมาชั้นใดก็เหมือนกับการฝึกกระสิงก็เช่นเดียวกันระยะเริ่มต้นไม่ก็แสนจะลำบากพราะเราเริ่มเข้าถึงปฐมฌานเหมือนกับนาที่เริ่มขคตต้นไม้ไปหมดแล้วไม่มีหลักไม่มีตอบินแค่ปรับพื้นที่ยกคันนาก็เป็นของยากตอนนี้จิต เมื่อทรงฌานที่สองได้เป็นปกติเมื่อทรงได้แค่ไหนเราพอใจแค่นั้นอย่าเบียดเบียนจิตอย่าเบียดเบียนกายมันจะเกิดโรคมันจะเกิดเป็นโรคประสาทจะบ้าจะหลังเพราะการปฏิบัติพระกรรมทานเนี่ยธรรมาไม่รับรองก็ไอแนวทางที่จะบ้าเนี่ยบอกให้หลีกอยู่ตลอดเวลา ช่วยมีการพักผ่อนแบบสบ,สบายๆแยกเครื่องยกเครี่อเกินไปทําได้วันละหลายๆครั้งคือทําแบบกระชุงกระจิมทําเล็กทําน้อยครั้งละห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีตามเวลาที่กาหนดหรือว่าเอามากไม่ได้กําลังนั่งคุยอยู่กับเพื่อนเพื่อนเราหยุดคุยแต่เพื่อนกําลังคุยรับฟังคําคุยของเพื่อนคําพูดของเพื่อน เราก็สามารถจะจับกระสินขึ้นมาแป๊บหนึ่งในขนาดเดียวกันนั่นเองสามารถทําได้ทันทีแล้ก็ไม่เสียเวลาที่ในการฟังเพื่อนรู้เรื่องของเพื่อนด้วยได้ภาพกระสินไปนในตัวเสร็จอย่างนี้ควรจะทําไห้เป็นปกติเพราะว่าการเจริญกระสินเพื่อสมาบัตแปดเพื่อการเป็นการทรงปฏิชมิทายาน เราจะได้รู้อะไรว่าเรื่องที่เขาคุยให้เราฟังนี่เป็นเรื่องจริงหรือว่าเราื่องไม่จริงมันจับกันไปในตัวเสร็จเขาบิดเบือนความจริงของเราหรือเปล่าแล้วลบิดเบือนความจริงจากเรื่องที่เขามาบอกเล่าหรือเปล่าถ้าหากว่าเขาบิดเบือนเราก็รู้ว่าบิดเบือนเขาพูดตามความเป็นจริงเราก็รู้ว่าพูดตามความเป็นจริงแต่ก็อย่าลืมว่า ถ้าเรารู้ว่าเขาบิดเบือนแล้วกแกล้งทําเป็นไม่รู้เสียเออเออค่าค่าอะไรไปถ้าเราให้ตกลงเรื่องดี่สาคัญก็บอกว่ายัางไม่พร้อมเพียงแค่นี้อย่าไปค้านเขาทันทีทันใดมันจะมีภัยสำหรับตัวไม่มีความจําเป็นเราหาทางหลีกเรื่องในแบบสบายว่าถ้าเราไม่พร้อมที่อย่างใครจะมาบังคับ ถ้าเขาเขินบังคับเราเราก็ชี้เหตุผลว่าไอ้เรื่องที่พูดนี่มันไม่จริงคนที่เขาบอกเขาเล่าเรื่องความจริงมันเป็นอย่างนี้นี่ทราบมาก่อนแล้วแต่ว่าดีคุณรับฟังแล้วก็บอกมาน,นี่มันเคล้ายๆกับความเป็นจริงก็ไม่ได้หมายความว่าคุณมาโกหกคุณไม่ได้เสแสร้งแกล้งมาแกล้งกล่าวท้า,าเรื่องจริงว่าผิดพลาดไป แต่ความจริงข่าวที่คุณรับมาเนี่ยมันเคร่งขรดเราหาทางออกแบบนี้ซึ่งไม่ทําให้เขาเสียเราก็ไม่เสียประโยชน์เขาก็ไม่เสียหายไม่เสียชื่อเสียเสียงแต่ทั้งๆท,ที่เขาตั้งหน้าต่างตามาจะโกหกเราเขาก็ยังมีความภูมิใจคิดว่าเรื่องนี้ไม่เกิดมาจากที่อื่นแล้ว นี่ประโยชน์ในการที่ใช้สมาธิในขณะที่กำลังคุยกันมีประโยชน์อย่างนี้ต่อไปก็มาคุยกันที่ฌานที่สามเมื่อจิตมีกำลังทรงต,รงตัวดีขึ้นก้าวเข้าไปสู่ฌานที่สามฌานที่สามนี่มีองค์สองเคือตัดปีติหายไปเหลือแต่สุขกับเอกคตาตอนนี้ลืมบอกไปนิดหนึ่ง ว่าสังเกตลมหายใจเขาออกไปด้วยพอจิตรเริ่มเขาทิ้งชาญที่หนึ่งลมหายใจเขาออกรู้สึกว่าเบาตัวลงแต่ก็ยังมีความรู้สึกอยู่มากแต่ว่ามันเบาลงพอเริ่มทิ้งชาญที่สองตัวก็เบาลงมากคนที่เจริญสมาธิจิตจะเป็นกระสินและไม่กระสินก็ตามถ้าเข้าสู่ระดับนี้แล้วผิวพันจะมีอาการผ่องใส ผหว้พันเมียการทรงตัวดีนี่เป็นส่วนที่บรรดาท่านพุทธบริษัทควรจะสนใจตอนนี้เพราะอะไรเพราะกำลังใจมีแต่ความชุ่มชื่นอารมณ์เครียดภายในจิตไม่มีเมื่อถอนตัวมาจากฌานแล้วใจก็เป็นสุขความวุ่นวายเพราะจิตมีน้อยเร่องมโหโทโส เรื่องความรักความโลภความโกรธความหลง <c oughs> <c oughs> ดูมันว่ามันจะหมดไปมันจะเกือบจะไม่มีอะไรปรากฏขึ้นจิตมีความรักอย่างเดียวคือรมสมาธิหรือว่าภาพกระสินตอนนี้ก็ต้องระวังกันหน่อยเพราะมีมากท่านใยกันที่ได้ฌานสมาบัติแต่ว่ามีความเข้าใจว่าตัวเป็นพระอริยเจ้า ต้องระวังระวังให้ดีอันนี้ต้องระมัดระวังกันให้มากจงมีความรู้สึกว่าระดับที่เราสามธรรมนี่เป็นชาญโลกีแต่ว่าอารมณ์มันหนักแน่นมากอาร,า,า,การมณ์มันส่งตัวมีอาการมัดจิตจิตมันทรงตัวหนักนน่นรู้สึกว่าเหมือนก็บเรามีวัตถุก้อนใหญ่ๆเข้ามาทับไว้แล้วมากอดไว้จิตมันไม่อยากจะเคลื่อนไหว <c oughs> อาการอย่างนี้เป็นอาจารย์ยชันโลกีถ้าชันโลกุตระได้มิปัสนายาณคคบเป็นพระเดชเจ้าอารมณ์หนักไม่มีมีแต่อารมณ์เบามีแต่อารมณ์โปร่งเส่ไหมการสมาธิแบบนี้ที่ท่านบอกว่าเหมือนกับอาหินมาทับยาหินที่ถ้ามันจะขึ้นมีขึ้นมา หญ้้าที่มันจะขึ้นมาได้เราหินทับไว้ก็ไม่ถือว่าญ่าตายเป็นนิ้้ย่าถูกทับะอาอายความหนักของหินข้อน,นี้มีประมาณชั้นใดกิเลสรากเงาของกิเลสสามรายการคือโลภะโทสะโมหะหรือว่าราคะโทสะโมหะอาการาาักสานี่มันจะถูกกดเกือบไม่มีความรู้สึก ตอนนี้แหละที่มันดาพระก็ดีหรือว่าชาวบ้านคนดีที่เราเรียกกันว่าพระโยคาวจรผู้ปฏิบัติตนเข้าถึงระยะนี้มีความรู้สึกว่าตัวท่านเองเป็นพระอริยเจ้าแต่ต้องมีความรู้สึกขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็โปดรดทราบเรายังไม่เป็นพระอริยเจ้าเพราะว่าพระอริยเจ้านี่เขาไม่มีอารมณ์ฟูมีแต่อารมณ์สงบ อารมณ์ฟุ้งไม่มีการโอโ้อโอวดจะมีในระยะนี้เป็นสําคัญระยะที่ทรงที่เรียกว่าทรงชันโลกีแต่ที่พูดวันนี้ของบรดา่านพุทธบริษัททราบจงอย่าคิดว่าอาตมาเป็นพาหันได้จงอย่าคิดว่าอาตมาเป็นพรานะยร,เรยเจ้าตามที่เขาเล่าเลยกันจงมีความรู้สึกไว่าคําสอนนี้ เอาคําสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ธาธรรมสอนแล้วกเก็บคําอธิบายจากครูบาอาจารย์บ้างเก็บผลที่จะเพิ่งได้รับการยิบรากรขึ้นได้มาจากท่านที่ปฏิบัติเข้าถึงบ้างเท่านี้มีความรู้สึกอย่างนี้อย่าไปรู้สึกว่าธรรมมาเป็นผู้วิเศษ จะมีความรู้สึกว่าธรรมาก็มีสภาพเช่นเดียวกับท่านเป็นคนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันต้องกินต้องนุง่มผ้าห่มผ้าอาบน้ําเหมือนกันร่างกายก็มีโรคไข้ไข้เจ็บเหมือนกันและมีงานที่จะต้องทําวุ่นวายเหมือนกับท่านเป็นนั้นว่าธรรมาไม่ใช่ดีกว่าทว่าท่นานอรตมาไม่ใช่พระวิเศวิโสอาตมาเป็นคนธรรมดายอย่างท่าน เนื้อได้ไม่ดีก็ผิดธรรมดาไปนิดเขาพูดมากคล้ายคนบ้าอาจจะผิดธรรมดาจากท่านไปหน่อยหนึ่งนี่รลือเวลาสองนาทีเขามาพูดกันถึงชาทีสามชาดีสามเมื่อตัดมีตกอ,อตัดสุขส้นได้ขอโทษตัดปีติดเสขข้นได้แล้วสุขกับเอกรกตาตอนนี้ภาพเป็สินงจะแจ่มใสใจจะส่งตัว อาการของทางลมหายใจเขาออกรู้สึกว่าเบามากมีการสัมผัสน้อยๆจิตส่งตัวมากหูได้ยินเสียงภายนอกแววน้อยๆแม้แต่เสียงขยายเสียงก็ได้ยินเบามากตอนนี้ทักนกล่าว่าจิตแยกจากกายห่างออกมาสำหรับทางกายที่เพิ่งสังเกต ก็มีอาการเครียดเหมือนกับนั่งนั่งเหมือนก็นั่งตึงเป้งนั่ง,น,น,ง,ง,ง,น,งนอนอยืนเดินเหมือนกันเหมือนกับใครเขาเอาอะไรมามัดแล้วมารัดไว้จนตึงกว่าจริงอาการกายเป็นปกติแต่นั้นเป็นอารมณ์ของใจที่ไม่มีความรู้สึกขึ้นเพราะว่าจิตมีการทรงตัวในด้านสมาธิมากภาพกระสิงก็มีสภาพจแจ่มใสแลวๆ ตอนนี้ระบรรดาท่านพุทธบริษัทกลายเคลื่อนกันไหวใดๆทั้งหมดมันไม่อยากจะมีขึ้นสักนิดหนึ่งเนี่ยตอนนี้เป็นตอนที่เก็บปากมากที่สุดที่ท่าน,น,นหลายเคยพบพระรนักปฏิบัติท่านไม่อยากจะโคตรก็เพราะจิตทรงเขาอยู่ตั้งระดับนี้ขึ้นไปถึงฌานที่สี่ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้น จิตมันทรงถึงแม้ว่าจะคลายถอนจากอารมณ์จากกสินเดิมมาแล้วคลายมาสู่อารมณ์ปกติอารมณ์ฌานตอนนี้มันก็ยังเกาะจิตอย่างเลวที่สุดมันก็ตั้งอยู่ในอุป,อปจาระนีมิตชั้นสูงอารมณ์มันทรงตัวแบบสบายๆการคลายจากอารมณ์ของสมาธิไม่มี ตอนนี้นั่นเองกินได้เก็บปากเก็บเสียงกันมากนะักแต่ความจริงคนทุกคนไม่อยากจะเก็บแต่กําลังสมาธิที่มันดีทั้งระดับเกือบจะสูงสุดนี่มันเก็บตัวขม้นมเองสําหรับวันนี้ท่านพุทธบริษัทมองดูเวลาที่จำหรับจะแนะนำกันก็นกหมดเสร็จแล้วก็ขอลากรอได้รับฟังต่อไปในโอกาสหน้าขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาแต่พุทธสาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี